เชอรี่จัง
กราบขอบพระคุณนะครับผมกราบขอบพระคุณคุณแม่ต้นข้าวนะครับผม ท่านได้มอบหญ้าสดๆให้กับเชอรี่นะครับผม60 มัดนะครับผมกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผม กินใหญ่เลยนะครับผมหญ้าสด กราบขอบคุณนะครับ คุณแม่ต้นข้าวนะครับผม ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับผม ธุรกิจหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอย่าป่วย ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม เรื่องดีๆตลอดปีตลอดไปนะครับผม ขอให้ท่านมีโชคมีลาภใน ก้อนโตในเร็ววันเด้อครับคุณแม่ครับผม เดินทางไปไหนไปมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผม คุณแม่ต้นข้าวนะครับผมที่ท่านได้เมตตา ยาสดๆให้กับเชอรี่นะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม อาบน้ำเล่น ปัดถูต้นไม้ก่อนนะครับ พาออกเดินในวันนี้ไม่ได้เดินวันสองวัน ฤดูร้อนเต็มตัวแล้ว เอามาเถอะ จี ถอย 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 นั่น ขี่ ถอยเลย ถอย จะไปดึงของเขา โอ้ย เจอตกหลุม นั่น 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 ปะ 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 นั่น นั่น โอ้ จะเอาขึ้นจะได้ นั่น นั่น อย่า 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 ได้แล้วหนึ่งดอก ปะ ล้างมาเมื่อกี้ได้นี่ ปะ ทำไมไปกินนะ หญ้าเขียวๆ เบียนมา มา ยังไม่รัดใบ สูงอีก เบาเบาเบา เอิ้น จะขวางทางเลย โอ้ย หักมาขวางทางหั่นน่ะ มือ ระวังมือ ระวังมือ ปะ บน ลูดเอาใบมัน เหยียบลง เหยียบลง เก็บไปด้วย ออกไปนู่นเลย ไปยกงัดออก งัดออกไป ดันเข้าไปในป่าเลยดันเข้าไปนู่นไปยกไป ยก เก็บยกไปงัด เบ็ดไป ยกไป ยกไปงัดไป ยกไป ขึ้นไปไปอีก งัดไป โดนไปดันไป อีก จับดันอีกดันอีกมันจะตกมาขึ้นเนี่ยดันนั่น ดันไป ดันไปอีกยก ดันไป โอ้ยออกมาทางนี้อีกเฮ้อดันไป มวย ไปดันไปถอย ถอยดันอีกปลายออกมานี่บน ถอยปะถอยถอยถอยดันไป งัดไปงัดไป งัดไปงัดไป ยกไป ยกไปกัดเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปนั่นอีก อีก ให้ปลายมันพ้นทางนี่อีก ดันเข้าไปอีก เข้าไปอีก ปะออกมา มาออกมาปะปะ ปะดึงออกมา มา ออกมาพอแล้วมา มา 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 เคลียร์ทางให้เขานี่ ไป มา มา ดมหาแต่หัวมันเนอะ มา มา ไป นั่น เจ็บคือเนาะ เก็บเอา เก็บเอา อี ไป เก็บมา เอิ้น เฮ้ย เบนมา มา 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 เบนมา มา มันสิหกทางเขานะ มา มีควายน้อยบน ไปเดิน อ้อยไปหนึ่งต้น จะไปหอมมันสำปะหลังเขาเดิน เฮ้อ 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 หอม <laughs> ใส่กล้วยไปลูกอ่อนอยู่นี่ บ่อยู่บ่ ปล่อยแล้วบ่ บน เล่น บน ใบข่อยอ่อนๆ นี่ บน ใบข่อย ใบข่อย กินเบิ่ง สูง บน ใบข่อย ใบข่อย บน บน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ